ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับ Honda Civic นะครับ Dimension คันนี้นะครับลูกค้าก็มาทำการนะครับล้างฝาชิ่งเครื่องใช้น้ำมันสูตร สองหมื่น โลนะครับโดยการถ่าย น้ำมันเดิมออกมาแล้วก็นะครับเติมน้ำยาล้างเข้าไปนะครับน้ำยาล้างตัวนี้ก็นะครับนี่ครับจะเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดำมากนะครับ รถเป็นสิบปีแล้วยังไม่เคยล้างนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ร้าน denmodify rayong ให้ทำการล้างเครื่องให้นะครับแล้วก็ทำการเติมน้ำยาเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดเครื่องไว้ประมาณหนึ่งนาทีอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำการถ่ายออกมาแล้วก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ช่วยลดการสึกหรอนะครับลดการเสียดสีลดความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับ ส่งผลให้เพียน้ำมันคันเร่งเบาขึ้นลื่นขึ้นเงียบขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับนะครับที่อยากจะ ล้างฝาชิ่งเครื่องครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าครับ ครับร้าน denmodify rayong ครับวันนี้ <laughs> ลูกค้านำรถ Honda Civic Dimension นะครับมาทำการอ่า ถ่ายน้ำมันเครื่องครับเป็นการล้างฝาชิ่งเครื่องก็แก้เรื่องของแอร์ไม่เย็นนะครับแล้วก็ระบบไฟรอบคันนะครับของ อ่า Honda Civic Dimension คันนี้นะครับโอเคครับก็การล้างแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเป็นสูตร สองหมื่น โลครับก็ใช้ยาวๆนะครับจะช่วยเรื่องของการลดการเสียดสีลดการสึกหรอนะครับ แล้วก็ความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำการถ่ายออกมาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับผม โอเคนะครับน้ำมันเครื่องก็ ทำแล้วนะครับ
อืมดำปีได้
ก็เป็น
น้ำมันล้างเครื่อง
น้ำยาล้างนะครับ
น้ำยาล้างเครื่องที่เครื่อง
โอเคครับแล้วก็ไปตามจำนวนน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคนะครับวางการเติม น้ำยาล้างเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการปิดเครื่องไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ รอยรั่วก่อนนะครับ
มึงสนใจแต่นัดอ่ะไม่สนใจกูเลย
ใช้พี่ การเติม
ผิดด้านผิดด้าน นี่เออเราจะเติมเติมอย่างเงี้ย อย่างนี้ก่อนแล้วค่อยลีนก่อน
แซนด์วิช